แอน อรดีโพสต์ฉลองมีบ้านของตัวเองรับวันเกิดทำให้แฟนคอมเมนต์สนั่นโพสต์เรียกได้ว่าเป็นศิลปินหมอลำที่มีงานและชื่อเสียงเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาสำหรับแอน อรดี ณิชนันทน์ อินทรสอนที่มีทั้งงานแสดงงานเพลงรวมถึงงานกับแฟนหนุ่มบอย ศิริชัยเจ้าของวงดังหมอลำใจเกินร้อยทำให้ปีนี้เธอได้ฉลองวันเกิดตัวเองด้วยของขวัญชิ้นใหญ่โดยล่าสุดแอน อรดีได้เผยภาพบ้านเดี่ยวพร้อมทะเบียนบ้านและแคปชั่นว่าเป็นเจ้าของบ้านแล้วนะของขวัญวันเกิดปีนี้ของฉันแฮชแท็กขอบคุณแรงผลักดันแรงสนับสนุนจากทุกคนแฮชแท็กขอบคุณทุกพลังที่สานฝันให้เป็นจริงนะคะแฮชแท็กอรดีมีบ้านแล้วนะหลังจากที่แอน อรดีโพสต์เรื่องบ้านไปก็มีแฟนๆจำนวนมากเข้ามาแสดงความยินดีมากกว่า 6,000 คอมเมนต์และกดแสดงความรู้สึกนับหมื่นครั้งใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยนับยอดข้อความและกดแสดงความรู้สึกถึงวันที่ 7 กันยายนปัจจุบันนี้แอน อรดีเป็นศิลปินอิสระนอกจากการแสดงกับแฟนหนุ่มอย่างบอยแล้วล่าสุดเธอมีผลงานการแสดงและร้องเพลงรวมถึงออกรายการวาไรตี้หลายๆรายการรวมถึงร้องข้ามกำแพง